สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอ็นเจครับ
เปาครับ
พวกเรานักแสดงจาก
เชียร์ไฟวัน
TIA51 ครับผม
ก่อนเลย
สำหรับผมผมคิดว่าผมเหมือนมอลลี่ตัวที่มันเป็นมอลลี่สเปซครับ
ผมคิดว่าเหมือนลาบูบูครับ หน้าแบบ เรียกว่าอะไรขี้เล่น แล้วก็แบบว่าดูซนๆครับ
ผมอยากใส่หมวกอวกาศแล้วบินออกนอกโลกครับ
Wow.
แค่นั้นเลย ผมชอบอวกาศชอบแบบว่า แล้วก็ชอบความที่แบบว่า มันเป็นสีสันคุมโทนแบบว่าเป็นโทนอวกาศอะไรเงี้ยครับ ใช่
โพคาบูครับ โพคาบูก็จริงๆมันมีความแบบผมเคยดูการ์ตูนตอนเด็ก แล้วผมก็เคยตั้งชื่อแบบผมเบียวการ์ตูนนั้นอ่ะผมก็ตั้งชื่อตัวเองว่าโพคาบูเลย นี่เลย
นั่นชื่อว่าเบบี้อะไรสักอย่างไม่ก็เบบีอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันแบบจะอยากให้มันแบบนุ่มนิ่มน่ารักอะไรเงี้ยครับใช่
อ้าว ลองทำท่าให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลย <laughs> มันคงจะเป็นคล้ายๆ Crybaby แต่แบบผมอยากผมชอบผมจริงๆอะผมชอบ Crybaby ที่มันเป็น นิ่มๆอะ ใช่ใช่ผมเลยแบบอยากให้มันเป็นอย่างนั้นมั้ง แบบอยากให้มันแบบหน้าฟัดอะ feel แบบหน้าฟัดอะไรเงี้ยครับใช่อยากให้ art toy ของผมหน้าฟัด
เครียดเลยครับผมเครียดเลยครับให้เพื่อนเจเลย ผมเกินเยียวยาแล้ว เฮ้ย
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม
เอ้า
ผมคนนึงไม่ซื้อ
ซื้อเถอะ
ก็ตอนนี้พวกเรากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมติดตามได้ทาง TIA51 นะครับผมแล้วก็คอนเทนต์นะครับ ตอนนี้ก็มี ผ่านทุกช่องทางของ TIA51 นะครับ
ครับแล้วก็สิ้นปีนี้เจอกันแน่นอนครับซีรีส์มีแน่นอน
ใช่ครับผม